ออกไป โกรธเป็นฟืนเป็นไฟโกรธอะไรเบอร์นั้นน่ะ5ลำดับเมื่อหัวใจต้องรับมือกับความเศร้าใครอยากรู้ว่ามันคืออะไรกดย้อนมาดูใน EP ก่อนหน้านะครับแต่ stage นี้คือ anger stage ครับ หรือช่วงเวลาแห่งการโกรธเคืองทุกคนโกรธโลกโกรธสังคมยกตัวอย่างในเคสของการสูญเสียคนที่เรารักเราอาจจะโกรธผู้รอดชีวิตคนอื่นๆหรือถ้าเกิดยกตัวอย่างในเคสของการเจ็บป่วยเราอาจจะโกรธหมอโกรธพยาบาลโกรธโรคภัยไข้เจ็บ ยิ่งในเคสของผู้ป่วยมะเร็งเราอาจจะโกรธเพื่อนโกรธครอบครัวคนที่สูบบุหรี่คนที่ทำให้เราเกิดปัจจัยเสี่ยง โกรธโชคชะตานิดๆหน่อยๆเราจะโกรธหมดทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกเลย แม้กระทั่งการโกรธเคืองตัวเองทำไมต้องเป็นฉันด้วยมันไม่ยุติธรรมเลยรู้สึกว่าโลกนี้มันไม่แฟร์ มันจะเป็นช่วงเวลาของการโทษทุกสิ่งทุกอย่างทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดขึ้นกับฉันทำไมต้องเป็นฉันด้วยทำไมเรื่องนี้ไม่ไปเกิดขึ้นกับคนอื่นที่ฉันเป็นแบบนี้เพราะคนนั้นคนนี้ ทำไมทำไมจะมีแต่ทำไมครับและช่วงเวลาของการโกรธเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่เราโทษทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวและถ้าเรากำลังอยู่ในขั้นตอนของความโกรธนี้ก็อยากให้เรารู้ทันอารมณ์ของตัวเราเองโกรธได้นะไม่ผิดและมันจำเป็นต้องให้ตัวเราได้โกรธด้วยแต่พอรู้อย่างนี้แล้วมันก็ไม่ใช่ว่าเราจะไประเบิดอารมณ์ตัวเองใส่คนอื่นซีซัวก็แค่หามุมส่วนตัวให้เราได้ระบายความโกรธนั้นออกไปบ้างเพื่อที่จิตใจของเราจะได้ผ่านขั้นตอนกระบวนการนี้ก้าวเข้าสู่ขั้นตอนถัดไป ใครที่กำลังดีลกับความโกรธของตัวเองอยู่หรือใครที่สามารถจัดการความโกรธและผ่านมันมาได้แล้วคอมเมนต์บอกกันนะครับ stage ต่อไปของหัวใจที่ต้องทำงานกับความเศร้ารออยู่ใน EP ต่อไป สวัสดีครับ ครับ ไม่ตกเลยเหรอ?